สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมจะ cast เกมบาคุกันอีกเช่นเคยวันนี้เรามาต่อเลยทัวร์นาเมนต์นี้ผมนะ มาคู่ต่อสู้ต่อไปเป็นใคร ดันแล้วเหรอ อ้าวนี่ที่รอบชิงกันนี่ผมลืมไป <laughs> ไม่ได้เล่นมาไม่กี่วันลืมแล้ว นี่เจอดันเหรอ งั้นก็มาผมนะถึงเวลาจัดการดิพระเอกแล้ว คิดว่าใครเป็นพระเอก ไม่ใช่เองกรูนี่พระเอกนี่พระเอกมาแล้ว วงเล็บว่าตัวจริงมาแล้วเว้ยโอ้โห มาดงมาดันอะไรแถวนี้ มาอะไรนะดาโก้อะไรแถวนี้ เดี๋ยวเจอลีโอไนดัสตูมาดันมาดวลกันศึกชิงความเป็นพระเอก ใครกันแน่เป็นพระเอกของเกมนี้อ่ะ
Time to start my warm-up.
แน่ แต่มันได้เปรียบทุกอย่างเนี่ยมันธาตุไฟสนามมันก็ให้ บาคุกันมันก็คงจะมีพลังเหนือกว่าผมมันได้เปรียบทุกด้านเลยครับ จะสู้ยังไงเนี่ยก็ต้องใช้ step เดิม ผมต้องวิ่งไปทางไฟแล้วก็เก็บค่า G ให้ได้เยอะๆให้ได้ step เดิมได้อยู่ใช่ไหมปาให้ตรง เล็งตรงๆเลยแล้วมันจะโดนนั่นแหละนั้นก็ปา power shot เดี๋ยว cancel ได้ไหมcancel ก่อน เอาให้เต็ม max ปาให้เต็ม max power shot แปะนั่นแหละสวย ลงไปงามงด อย่าลืมว่าหลบออกหลบออกเอ้ย เปิดมาก็พลาดแล้ว
Next time.
เจอไก่ดันเลยนะเว้ยพลาดนี่จะดีเหรอ เฮ้ย แม่งลงได้เลยเอาตัวอะไรมาถึงก็ลงดาโก้เลยว่างั้น เอาลีโอไนดัสไปยิงใส่หน้ามันเลยไหม ก็จะลดพลังมันแต่ว่า ลีโอไนดัสน่าจะพลังยังไม่ถึง ยังดีกว่าผมจะไม่บวกแล้วกันมันดาโก้นะเว้ยผมไม่บวกดีกว่า ยังไงตัวแรกขอเป็นเอา โกเลม ปั๊มเอาใหม่ขออีกรอบนึง ลงมาเลยนั่นแหละเอ้ยมันจะหล่นอะไรกันกันหนาวะ ดันอย่าเพิ่งเก็บการ์ดนะเว้ยรอกูก่อนเฮ้ยพลาดแค่2รอบเองไม่เงยอะไรวะ ลงเก็บการ์ดไปเลยเวน เฮ้ย แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นตัวต่อไปของมันจะเป็นลูกน้องและมันน่าจะต้องมาลงที่ gauge การ์ดผมเพราะมันเหลือ gauge การ์ดเดียวในสนามใช่ไหม งั้นผมก็ไปวางรอมาเลยดีกว่าไม่ต้องอะไรมากแล้วไป มา ตัวต่อไปของมันเป็นลูกน้องมันเป็นตัวกระจอกของมัน มาดิอย่าลง gauge การ์ดเพิ่มด้วยมาบวกกูถ้ามึงคิดว่าไม่แน่จริงอ่ะแม่งลง gauge การ์ดเพิ่มตัวไอเวน ไม่แน่จริงนี่หว่าโหมาดิมาบวกกูเร็ว มันมาจริงเว้ยบาจี้ดีมาตัวธรรมดามึงยัง500อีกเหรอวะมึงไปเก็บค่าจีอะไรมาใช่ไหม ไม่เป็นไรนี่การ์ดผมถิ่นผมอย่าคิดว่ากูจะกลัว แต่มันจะแพ้ตรง power นี่แหละ power แม่งได้เปรียบ ฟาวโกเนีย เกตการ์ดของผมเอง ใช้ต่างธาตุบวก200ผมได้แน่นอน มันจะได้บวก100ผมจะยังเหนือกว่าอยู่ แต่ประมาทไม่ได้ ผมต้องบวกเพิ่มเลย
Ability card activate.
ไม่บวก150เลยเหรอวะ power ไหมจะเอา power battle ไหม ผมเสียวโดน power battle เวล3ว่ะผมกดไม่มาหู จะบวกอะไรเยอะแยะวะเนี่ย มันเป็นการต่อสู้แบบ power อยู่แล้วโอเค ผมจะแซงไม่ได้เนี่ยไม่มีบวกแล้วแม่งบวกจนมันเยอะกว่าผมอ่ะมึงเยอะกว่าโกเลมกูเลยนะเว้ยไอ้ห่านี่ไม่ทำไปโอ้โห power ได้ถ้าเกิดเวล2ได้อยู่แต่ว่ามันได้เปรียบ ผมต้องรัวโคตรๆให้แซงความได้เปรียบของมันเนี่ย โถยมึงให้กูหยุดเลยให้ฝั่งนู้นหยุดมั้งดีเวเลย มันให้ผมหยุดอยู่ฝั่งเดียวเลยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว หยุดโอเค ชนะอยู่เว้ยโอ้ยสูสีมาก ฮ่า แต่กลายเป็นหนึ่งเท่ากันเพราะว่ามันเก็บการ์ดไปได้ ไม่เป็นไร ต่อไปเอาการ์ดลีโอไนดัสลงไปเก็บการ์ดลีโอไนดัสลงไปแล้วก็ลงลีโอไนดัส ผมเชื่อว่ามันน่าจะบ้าจี้ตามผมมา จะไปไล่เก็บค่าจีไหมนี่ดิ กลัวมันพลาดไง วางเก็บการ์ดลีโอไนดัสไปก่อน จะไปเก็บค่าจีไหม ขออีกทีแล้วกันขออีกที ถ้าเกิดจะชนะชัวร์ๆมันควรต้องเก็บให้ได้อะผมว่า ไป
Bakugan Brawl!
เฮ้ยทำไมมันเหวี่ยงขนาดนั้นวะเนี่ย ไปคนละทางเลยเวนเฮ้ยทำไมมัน
I'll try harder next time.
ได้หาดันมันไม่มีทางพลาดเลยเนี่ยยังไม่เห็นว่ามันจะพลาดเลย
Bakugan, stand!
มันลงได้ตลอดเลยตัวนี้ออนอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวเอาเรียวไนดัสไปบวกดีกว่า พอแล้วไม่เอานั่นแล้ว สนามยังลงไม่ได้เลยฮะได้ special shot ด้วย ผมไม่ต้อง special อะไรมากบวกไปเลย ด้วยลีโอไนดัส power shot ธรรมดาพอ ให้โดนนะเว้ย แปะนั่นแหละโดนเต็มเต็มกระแทกหน้าลดพลังไป แม้จะเป็นฐานมันผมว่าน่าจะไหว ถ้าชนะรอบนี้ผมจะนำ2แต้มได้เปรียบมาก แต่ตัวสุดท้ายจะเป็นเพลยาร์ดซึ่งเพลยาร์ดไม่น่าจะสู้ตัวของดันได้เลยสักตัว มา open มา มีการอะไร อุ้ย บวกไฟ220มึงอะไรวะน่ะ โอ้โหเกือบเท่ากูเลยแต่ว่าการ์ดมันน่าจะหมดเนี่ยใช่การ์ดเพิ่มพลังมันใช้รัวๆตอนแรกจำได้ใช้ 2-3 ใบกูมีอยู่เว้ยบวกเลยนัดบวก200เป็นการสู้แบบไหน power ว่ะเป็น power โอเค3อ่ะวะ2โอ้ย2สบาย ไม่ค่อยเจอเลเวล3เลยถ้าเป็น2ผมได้อยู่ มันแค่ต้องหยุดให้ถูกจังหวะเฉย มา หยุด ต่อ ตายซะ ไม่ยากนี่ดัน เฮ้นึกว่าจะยากกว่านี้ จัดการเร็วเลยนะทันเดอร์โบ ต่อจากนี้ยาก
Yes, I won!
เพลยัสไงต้องเก็บค่า G ถ้าจะมีโอกาสชนะ ไงดันทำไงดี <laughs> หลังชนฝาแล้วเว้ยลงดาโก้มาแน่ไงกูก็จะไม่ยุ่ง <laughs> กูก็จะไม่ยุ่ง ลงดาโก้มากูก็จะไม่ยุ่ง เดี๋ยวจะเพลยัสแล้วยังไงก็ต้องไปเก็บค่า G ถึงจะมีโอกาส
Bakugan Brawl!
ดึง
I'll try harder next time.
ทำไมบางทีมันก็เบี้ยวซ้ายบางทีมันก็ตรงเดี๋ยวมันเก็บการ์ดได้เลยเนี่ย
Bakugan, stand!
เก็บทันทีไม่เล็งลังเลเลยเว้ย ผมจะแพ้ผมปาพลาดนี่แหละแม่งไม่ใช่อะไรหรอก นี่เวนเอ้ย ถ้าไม่พลาดนี่ป่านนี้ชนะไปแล้วมันผมว่า ลองเลงกดต่ำลงมาหน่อยมันชอบเลย บางทีก็ไม่ถึงก็มีเหมือนกัน ตรงนี้
Bakugan Brawl!
อะไรวะมันเบี้ยวอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยมันเบี้ยวได้ขนาด นั้นวะเมื่อกี้
I'll try harder next time.
โอ้ย แหมมึงลงดาโก้มาเลยนะไอ้เปรตการ์ดมันการ์ดอะไรอ่ะการ์ดลีโอไนดัสใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด จะไปบวกดาโก้ก็ไม่ได้เพลยัสไงก็ จะโดดไหมจะลองเดินไปแล้วก็โดดขึ้นไปถ้าไม่แม่นจริงมันก็ไม่ได้อยู่ดี หรือเราจะเอาแบบที่ง่ายๆที่อื่นก่อน ตรงนู้นไหม เราขึ้นแท่นนู้นก่อนไหม ต้องเอาสักอย่างแล้วอะไงต้องเอาให้ได้อะเอ้ย มา
Bakugan Brawl!
โดดขึ้นไปสวยได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเคอยู่ สีเขียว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 สวย ลงมาได้น้อยมากบอกตรงเอาอีกได้ไหม ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกยิบนั่นแหละสวย ไปนู้นปั๊บเอาอีก มีอะไรอีกไหมเนี่ย นั้นไม่มีนั้นไม่มี นั่นคือตัวมือ เด้งขึ้นไปได้ไหมไม่ถึงอีกเวเลยหล่นมาอีกแล้ว แพ้เหอะไปดันว่ามึงชนะถ้ามึงปากากอย่างนี้มึงชนะเถอะไป
Bakugan, stand!
แพ้เพราะปากากคืออะไรวะผมไม่เข้าใจว่ารอบที่แล้วผมก็ปาได้นะ
To admit it, but I lost.
ผมปาเวลาไปปาไปแล้วมันก็โดนนะทำไมรอบนี้กูปาเบี้ยวซ้ายไม่โดนบ้างอะไรบ้างงงอ่ะ มาเอาใหม่อีกรอบดิไส้แล้ว ให้มันลงหน่อยเฮ้ยไม่มันด้วย แพ้เพราะปลาไม่โดนนี่มันอะไรวะเนี่ย ปกติรอบที่แล้วมาผมทำโดนนะอะไรวะไม่เล่นแค่แป๊บเดียว ความแม่นกู drop เหรอหรือไงทำไมมันไม่ลง
Bakugan Brawl!
ไป โอ้เขานี่ก่อนอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เราบอกล่างนี่โอเคเก็บการ์ดสวยได้หมดนั่นแหละก็แค่นั้นเอง ไป ลงการ์ด โกเลมเก็บมา100 กว่าพลาน่าจะ600 กว่านั่นแหละแค่นี้ก็พร้อมแล้วโอ้ทำไมมันยาก มามันจะเข้าก็เข้ามา ใส่เกตการ์ดเพิ่มทำไมวะ มา ไม่กล้าบวกด้วยนะเดี๋ยวส่งลีโอไนดัสไปบวกเลยดาโก้ก็ดาโก้มาเอาไหมจัดเลยดีกว่ามา ถ้าเกิดผมเก็บได้นะ เราจัดเลย ไปบวกกับมัน เล็งตรงๆนี้ ไม่ดีเล็งตรงปลายหน่อย ตรงนี้น่าจะดีถูกต้องแล้วไป ทีเงี้ยลงจังไอเวนฮึบย้ายออกมาเดี๋ยวของนี้ เค เก็บการ์ดสวย damage โตฟิลไปได้ ลุยเลย อยู่นู้นเหรอเดี๋ยว คอยบวกเลยเลียวในดัต ไปประทะดาโก้อย่าไปกลัว ไหวเปล่าวะ525อีกชิบหายแล้วเพิ่งจะเห็น มา ศึกดวลมังกรใครจะเหนือกว่ากันมาเจอกันหน่อย ไม่รู้คิดถูกคิดผิดมาเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้ แต่ต้องโดนกันหน่อยแล้วมา ลีโอไดดัต ฐานถิ่นมันด้วยนะ อ๋อไม่ใช่ตอนแรกว่าใช้การ์ดดาโก้เลยไม่ใช่แต่ก็บวกเยอะกว่าอยู่ดี พลังมันนำมากเลยเนี่ยเวเด้ย แน่นอนผมต้องบวกอีก200มันไม่บวกอ่ะกูบวกแน่ ไม่ต้องบวกแน่เลยพอถึงนี้ บวกไหมนั่นเปลี่ยนเป็นบวกอะไรเวนเอาไม่บวกเหรอ โอเค ใช้ power battle ด้วยโอเคไหม เรียบร้อยมา มันไม่ยอมบวกเพิ่มเหรอดูถูกกันไปเปล่าวะฮะ มึงดูถูกเหรอดาโก้ power battle level 2ด้วยมึงโดนกูแน่ รู้ว่าเขาชนะธาตุแต่มันจะดูถูกไปเปล่าไม่ยอมใช้เพิ่มพลังเนี่ยฮะไม่มีบวก200มันไม่ยอมใช้ ไอ้นี่ ดูถูกกูมึงดูถูกกู ได้รู้เลยมึงจะดูถูกกูได้ยังไงฮะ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  เอ้ยหยุดหยุดหยุดโอเค เฮ้ยหยุดอีกแล้ว เป็นไงเล่า ลาก่อนดาโก้รู้มั่งดูถูกกูเป็นยังไงทันเดอร์โบ รู้หรือยังว่าใครเป็นสุดยอดมังกรตัวจริงบี
Yes, I won!
<laughs> ดี ชนะด้วยการจัดการคู่หูของพระเอก ถือเป็นชัยชนะที่ สะใจดีจริง <laughs> ดาโก้เสร็จไปแล้วพระเอกเอาไงต่อดี ถ้ากูปาไม่พลาดอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกเว้ย <laughs> เอาจริงๆนะ ถ้ามันลำบากทำไมก็ไม่รู้เอามาอยู่ถึงที่เลย ไปเก็บมาสัก500นะไอเวน ไม่เป็นไรดีการ์ดผมอยู่ดี งั้นขอชัยชนะที่2ไปแบบง่ายๆเลยก็แล้วกัน <laughs> ไม่น่าพลาดผมไม่น่าพลาด Gate card open การ์ดกรูเองธาตุต่างกันจะบวกมันธาตุไม่ต่างกันนี่ <laughs> มา บวกเพิ่มสล็อตอีก มีการ์ดบวก150เนี่ยถือว่าบวกเยอะมากเลยเนี่ย ไม่เป็นไรผมยังนำอยู่เยอะอยู่ บวกอีกแล้วเท่าไหร่วะ บวกอีก150ยังจะบวก150อะไรเยอะแยะเขาเนี่ย บ้าพลังเลยแล้วพระเอกผมก็ยังนำอยู่ดีแต่ว่ามันจะได้เปรียบธาตุ power อีกแล้วอ่ะ <laughs> มาเล่นแต่ power ไว้แต่ไม่เป็นไรมา ครั้งนี้จะยากอยู่เพราะมันสูสีมากเลยเนี่ย มันชนะธาตุมันสูสีไง หยุดหยุดหยุด โอ้ยมันใส่ไปไกลเลยเว้ย ปวดนิ้วชิบหาย ต่อยหน้าหักที่โกเลมดีมาก โอ้เหนื่อย 2-0 เลยเว้ย ชนะขาดลอยเลยไหมมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้แหละดันนี่คือความจริงกูบอกเลย โอเคต่อไปก็เช่นเคย ไปถึงนะเว้ย ไป ไป ถึง เลย ไม่
Harder next time.
เพลยาร์นี่แม่งปลายากที่สุดแล้วผมว่าปลาไม่เคยจะโดนเลย
Bakugan, stand!
พลังเท่าไหร่470นี่จะไปเอาไปลงการ์ดก่อนดีลีโอเนดัสเพิ่งจะไม่ใช่ดาโก้เพิ่งจะแพ้ไป ถ้าเราเอาไปวางก่อนน่าจะดี เราเป็นเพลยาร์ด
Gate card set!
ผมว่าจะเอาเพลย์ยะไปวางแบบธรรมดาวะ แล้วก็รอเก็บการ์ดเอา
Bakugan Brawl!
ลงแบบธรรมดาไปก่อน
Bakugan stand!
จากนั้นรอบหน้าผมจะกดดูมันสู้แล้วผมจะขัดขวางมัน เซยะธาตุดิน460มา ดู กูจะขัดขวางมึง ไม่ต้องมาไม่ต้องมากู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 ยิงยิง มันใช้ดาโก้ป่ะเนี่ยเฮ้ยดาโก้ป่ะเนี่ย ตัวอะไรวะ ที่มาเนี่ยแต่ต้องห้ามขอแค่มันไม่ลงตรงผมอ่ะรอบหน้าผมจะเอาเปลลายอีกตัวหนึ่งแล้วผมจะเก็บ2ได้เลย อย่ามาลงรังกูเลยเว้ยถ้ามันวางตรงผมแล้วมันฆ่าผมได้นี่เสร็จเลยเนี่ยอย่าเข้ามาลงไปอ่ะจบเลย
Oh no!
ง่าวเอ้ยโอเคจบครับผมนะผมจบเลยพอเลิกไม่ต้องสู้กันแล้ว ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นพอ วางไปเลยไปถึงการ์ดเราให้ได้เป็นพอไม่ต้องอะไรมากธรรมดา normal ทุกอย่างธรรมดา ให้การ์ดตูพอใกล้ๆนี่แหละหยอดเป๊ะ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  อย่าเด้งอย่าเด้ง เข้ามาเอาโอ
I'll try harder next time.
้ ย เด้งโดนบรรทุกกันตัวผมเองแล้วมันก็ออกไปโอ้ยไอ้โง่เอ้ยขัดขวาอีกรอบยา เฮ้ยโอกาสทองอยู่แล้ว เอาผิดทางผิดทางเอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว อีกรอบหนึ่ง กูพลาดได้ยังไงวะเมื่อกี้ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งมาธรรมดาเบาๆเบาทุกอย่าง ค่อยๆกลิ้งไปค่อยๆกลิ้งไป โอ้โหทำให้แม่งยาก กูละเสียว เทคการ์ดดีรออะไรเรียบร้อย 3-0
You won't beat me!
เหนื่อยที่ไป มันจะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
My skills talking!
จะอะไรกันนักกันนะ ให้กูชนะเฮ้ย นะ โอ้ ตัวผมก็ชนะอยู่แล้วแหมทำให้มันยากเรียบร้อยไหม ลาก่อนดันรู้ใช่ไหมใครพระเอกตัวจริงกระเทียมดอง <laughs> เหนื่อย เหนื่อยหัวร้อนกับตัวเองเนี่ยไม่ใช่อะไร ปลาพลาดมั่งโอ้ปลาพลาดอ่ะมันหัวร้อนตรงปลาพลาดอะแหละ ไม่มีอย่างอื่นแล้ว ปลาไปนู่นมานี่
Whoa, I'm impressed.
เฮ้ยกูตกใจเลยแน่นอนก็กูพระเอกไง
Saw me, right?
แสด
I'm a battle brawler? <laughs>
ฉันคือสุดยอด Battle Brawler ใช่ไหม
You bet.
ใช่ถูกต้องแล้ว
And that means we're teammates.
นั่นหมายความเราเป็นผู้เดียวกันโอเคอ๋อก็คือมารับเราเข้ากลุ่มมันใช่ไหม ที่คู่หูอะไรของมึง มาแย่มึงไม่เข็ดว่างั้น
Bardock and Masquerain.
โอ้โหมา2ตัวเลยอย่าบอกนะ ต้อง tag team กับดัน
What are you creeps doing here?
ใช่แน่เลยดูท่า
I figured it was about time we settled things.
ถึงเวลาที่ต้องตัดสิน กันแล้วมั้ง
You want a piece of me? Come and get it.
อยากดวล กูเท่านั้น
Save it for the ultimate battle.
เข้ามาเลย
You don't Stand a chance, brawlers.
นี่นายไม่มีทางรับมือฉันได้นะ
Hey, you're not the champs until you beat me and Leonidas first. I'll enjoy making you eat those words.
มาเจอกูก่อนแล้วค่อยพูดดีไปนี่ tag team ไหมอ้าว ไหนบอกมึงจะตัดสินแล้ว มึงหนีไปไหนเนี่ย
Looks like it's a showdown. Good. Hear that, Leonidas? It's go time.
มาถึงเวลาลุยแล้ว เว้ยเรียนรัฐ
Let's teach them a lesson.
สอนแม่งให้รู้จักบทเรียนหน่อยดีไหมโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วมา ต้องเจออีกใช่ไหมนึกอยู่แล้วมันก็ไม่จบที่ดันหรอก <laughs> รอบนี้ต้อง tag team กับดันแน่เลยไม่มีปัญหานะ ดันอย่าถ่วงกูนะโอ้โห พูดดี
Looks like Marduk and Masquerade are working together now.
อ้าว กูนึกว่าจะเจอ ไม่เจอเหรอ
So who is this Marduk dude anyway?
รู้สึกไอ้สองคนนั้น มันจะร่วมมือกัน
I heard he used to be a decent Bakugan player with a rep for playing dirty.
ฉันเคยได้ยินว่า เขาอ่ะเป็นบาคุกันที่มีฝีดี
He became obsessed with winning. He started to use dirty tactics in battle and ended up being despised by all the other players who faced him.
มีฝีทุยมีฝี มือดี
My sources say his best friend and tag team partner betrayed him, and all of his Bakugan were sent to the Doom Dimension.
ข้อมูลของฉัน รู้สึกว่าคู่หูของไอ้คนนั้นจะ ทรยศหักหลัง
He's had a grudge against anything related to Bakugan ever since.
เขาก็เลยใจแตกเข้าด้านมืดเลย join the dark side อ๋อเหรอ
Okay, I get that. But how'd he hook up with Vladitor?
I don't know exactly. According to Sky Rumors, Vladitor was a Bakugan who had incredible powers and tried to use them to dominate Vestroia.
ก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจอไอ้ตัวบา คุกันไอ้บ ราดาทอร์ก็คือไอ้ตัวใหญ่ๆของไอ้ตัวความมืดใช่ไหม ตัวคล้าย
Yes,
ปีศาจอัศวินของไอ้ตัว
legend has it he nearly succeeded, but the power of the Silent and Infinity Cores were used to banish him to the Doom Dimension.
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
When Raka stole the Silent Core, he was freed.
พลังของ Doom Dimension โอ้โหโอเคโอ เค
In other words, Marduk and Vladitor want payback. I don't know.
หรือก็ คือมา
I think there's more to it.
ดักกับวาดาทอร์มันต้องการล้างแค้น
What do you mean?
I think that deep Marduk loves Bakugan. Why else would he go out of his way to battle in a sanctioned tournament?
ฉันคิดว่าไอ้ มาดักเนี่ยมัน ค่อนข้างจะชอบบาคุกันนะ
Maybe.
แล้วควรจะให้ มันดวลแล้ว
But the fact
ก็ล้างสมองมันใหม่ โอ้โห
declared war on all Bakugan.
Don't worry.
ไม่ต้องกลัวไป
If Leonidas beat him once, he can beat him again, right?
ถ้าเกิดพวกนายชนะได้แล้วก็ได้ชนะได้อีกใช่ไหม
I guess,
ล่ะ
but that assumes we can trust Leonidas.
ก็ถูก
I trust Leonidas.
ฉันเชื่อใจนายเลโอไนดัส
Drago,
เชื่อใจกูเหรอ
I was born in the Doom Dimension, and until I came here,
กูเกิดมาใน Doom Dimension นะเว้ยจน กระทั่งกูมา
I hated all Bakugan.
กูเกลียดบาคุกันทุก
Even so, you trust me?
ตัว ถึงอย่างนั้นมึงจะเชื่อกูเหรอ
Regardless of the past, you've proven you're on our side.
อดีต อะไรก็ช่างหัวมันเถอะนะ
That is reason enough to trust you.
นายได้แสดง ให้เห็นแล้วฉันเชื่อใจนายได้
So it's official. We're all a team now.
อ้าวแน่นอนใช่ไหม เราเป็นทีมแล้วใช่ไหม
Let's take Marduk down.
เออจัดการพวกแม่งหมด เลยเอามา
You said it! The fate of all Bakugan is in our hands!
โชคชะตาบาคุกันทุกตัวอยู่ในมือพวกเราแล้วแน่นอน เรียบร้อยรู้สึกว่าเราจะพร้อมแล้วผมนะตอนแรกนึกว่าจะดวลเลยไม่ดวลใช่ไหมโอเคจะเตรียมตัวก่อน <laughs> โอเคผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ผมนะก็จบไปแล้วสำหรับการดวลกับดันนะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกนะมันหัวร้อนตอนนี้ผมพลาดเองแหละที่แพ้ไปเพราะผมพลาดเองทั้งนั้นเลยแหวงเอ้ย รู้สึกว่าต่อไปเราต้องเป็นทัวร์นาเมนต์ความมืดแล้วแน่เลยใช่ไหม เข้าไปดูนิดนึงว่ามันเป็นยังไง ฮาออสฮะทัวร์นาเมนต์แสงเหรอ เมื่อกี้ ด่านมันเป็นด่านแสงนะผมนึกว่าจะเป็นด่านความมืดเอาไม่ใช่ความมืดเหรอ ก็เราบอกว่าเราจะต้องไปดวลกับมันทำไมเรามาอยู่ทัวร์นาเมนต์แสงวะเนี่ยทัวร์นาเมนต์แสงก็ขอไอ้รูโนะไม่ใช่เหรอมิกุอะ เอา ไว้เข้ามาดูด่านเฉยๆอย่าพึ่งนะยังไม่เล่นนะ มีอีเวนต์อีกแล้วเหรออ้าวเวรกรรมงั้นดูก่อนก็ได้ นี
This is it.
่
Let's hope we all have what it takes to win.
ก็หวังว่าพวกเราจะต้อง
Everything's right for this battle, guys.
มีสิ่งที่จะชนะได้นะ
We have to beat Bardock and Vladitor.
แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องจัดการกับมาดักกับวราโท
Yeah. Whichever one of us makes it to the end of the tournament has to take them down.
ใครก็ตามที่ไป
Don't worry,
ถึงรอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์จะเป็นคน
Tigrera has evolved. There's no way me and her are gonna lose.
ได้จัดการพวกมัน ตูแน่นอนอยู่แล้ว
Gorm's evolved too.
เฮ้ยใช้ กระเสือขาวได้เปรียบเมื่อกี้บอกไม่เกี่ยวเว้ย
We're talking awesome!
All right, let's do this! It's go time!
ไปเป็นสนามธาตุ แสงเสือขาวจะได้เปรียบ บาคุกันบรอ ถึงเวลาโชว์แล้วโอเคโอเคเป็นทัวร์นาเมนต์แบบไหนอะ เป็นทัวร์นาเมนต์แบบไหน tag team หรือว่าน่าจะเป็นเดี่ยวๆแหละดูแล้ว ใช่จริงด้วยต้องมาเจอกันเองก่อนโอเคโอเคผมขอตัด part แต่เพียงนี้ก่อนผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะถ้าใครอยากดู part ต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อ part ต่อไปเราก็จะมาแข่งทัวร์นาเมนต์แห่งแสงใครชนะได้ดวลกับบาดักและวลาทอวลาดาวอะไรสักอย่างอะชื่อมันโอเคผมไว้เจอกันใหม่วันนี้ขอลาไปก่อนซับเป็นฝูง